หมอไม่หิวแล้วคะ
เรามาพูดกันตรงๆให้จบเร็วๆดีกว่านะ
ไม่เห็นมีอะไรจะต้องพูดนี่คะหมอก็แค่กลับบ้านแอนนาจะถือว่าที่ผ่านมา หมอไปพักผ่อน
ผมและเบื่อจริงๆไอ้การที่คุณชอบแต่งเรื่องหลอกตัวเองไปวันๆแบบนี้ อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากดีกว่าพี่สาว แล้วก็มากดดันผลักดันผมแต่ตัวคุณเองทำอะไรบ้าง ฮะนอกจากเลี้ยงลูกนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านไปเฉยๆอย่างเงี้ย
แต่แอนนาก็เป็นเมียที่ดีของหมอ เป็นแม่ที่ดีของลูก และที่ผ่านมา แอนนาก็ดูแลหมอดีมาตลอดนี่ค่ะ
ดูแลดีเหรอ เมียคนอื่นน่ะเขาคงไม่กดดันผัวเท่าคุณหรอก แต่ก็ดีนะ คุณกดดันผม จนผมได้เจอกับแววตา
ฉันไม่อยากฟังเรื่องคนอื่น
แววตาเนี่ยเขาเป็นลูกสาวของเจ้าของเครือโรงพยาบาลที่ผมทำงานอยู่ด้วยนะ เขาเป็นคนน่ารักด้วย
คนแย่งผัวชาวบ้านน่ะเหรอคะ น่ารัก
คุณอยากให้ผมก้าวหน้าในชีวิตไม่ใช่เหรอ เซ็นใบหย่าซะ และผมสัญญาว่าผมจะไม่ทอดทิ้งคุณกับลูก ยอมรับเธอแอนนา เราสองคนมันไปกันต่อไม่ไหวแล้ว
มันรู้หรือเปล่าว่าหมอมีเมีย
ผมไม่เคยปิดบังอะไรเขา แอนนา เรามาจากกันดีๆดีกว่า คุณอย่ามาเหนี่ยวรั้งผมไว้เลยนะ
ถ้ามันรู้ แปลว่ามันต้องยอมรับได้ ว่ามันต้องเป็นเมียน้อย
ที่เราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว คุณไม่ฟังผมเลยแอนนา
แอนนาไม่ยอมหย่า หมอ แอนนาเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย แอนนามีทะเบียนสมรสนะหมอ
ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ผมรักแววตา คุณเข้าใจไหม ฉะนั้นคุณหย่ากับผมซะ ผมขอร้อง
หมอรู้ไหม แอนนาโกรธแม่ตัวเอง ที่แม่ยอมเป็นเมียน้อยของพ่อมาตลอดชีวิต
รักใคร
แอนนาถึงแต่งงานกับหมอ
อาจจะต้องเจ็บ
จดทะเบียนสมรสกับหมอเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของหมอ
รักใครสุดท้ายแม้ต้อง
แล้วแอนนาเป็นแม่ที่ดีของลูกแอนนาไม่เคยทำผิดอะไรเลย หมอเอ็มมาว่าแค่หลงเด็ก
อาจจะเคย เจอความผิดหวังมาตั้งมากมายเค
ชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวหมอก็เบื่อ หมอ
ยร้องไห้
เดี๋ยวหมอจะคิดได้เองว่าใครคือคู่ชีวิต
ให้กับรักที่เคยเชื่อใจ
ใครคือคู่แท้ของหมอ
แอนนา
ตั้งกี่ครั้ง
ทำไมคุณถึงดื้อขนาดนี้ ผมไม่เข้าใจเลย
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป
ก็ได้ ถ้าคุณไม่ยอมเซ็น
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป
เดี๋ยวก็รู้
ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่